โรงเรียนบ้านลานตะบัว ได้รับงบประมาณสนับสนุนส่งเสริม โครงการสุขภาพสดใส ร่างกายแข็งแรง จากกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลประชาสุขสันต์จำนวน 23,100 บาท และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการนี้ 140 คน ในวันที่ 28 สิงหาคม พศ 2566 ได้รับเกียรติจากท่านเดชา บัวทองคำ รองนายกเทศมนตรีตำบลประชาสุขสันต์กล่าวเปิดโครงการกิจกรรม และได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ นางสาวเบญจวรรณ บุญญาสุคน ตำแหน่งชำนาญการ มาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของนักเรียน โดยนักเรียนได้ศึกษาและทดลองปฏิบัติ พร้อมขยายผลให้กลุ่มเพื่อนนักเรียนได้รับฟัง ในวันที่ 29 สิงหาคม พศ 2566 นาย Wirakit Pengtha รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลานตะบัว ได้กล่าวเปิดกิจกรรมโครงการสุขภาพสดใส ร่างกายแข็งแรงของวันที่ 2 และได้รับเกียรติจากวิทยากรให้ความรู้ ครูนุชิต โคตเนตร ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์มาให้ความรู้ในหัวข้อทำอย่างไรให้ร่างกายแข็งแรงให้กับนักเรียน พร้อมทั้งทำกิจกรรม การแลกเปลี่ยนให้ความรู้ภายในกลุ่ม และการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยของนักเรียน ทางโรงเรียนบ้านลานตะบัว ขอขอบคุณสำนักงานเทศบาลตำบลประชาสุขสันต์กลุ่มงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนในเขตพื้นที่ของตำบลประชาสุขสันต์ให้มีสุขภาพสดใส ร่างกายแข็งแรง มาณที่นี้ ขอบคุณครับ